โอ๊ย เจ็บนะ สมน้ำหน้า พวกฉันแค่ขอยืมโทรศัพท์แค่นี้ก็ไม่ให้ ไม่สนุกเลย ไปหาเหยื่อรายใหม่กันเถอะพวกเรา ฝากไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกฉันจะกลับมาเอาคืนนะ สามสาว แก๊งอันธพาลหน้าสวยประจำโรงเรียน ที่มีชื่อเสียงอื้อฉาวในเรื่องของการรังแกและการกลั่นแกล้งผู้อื่น มิรินเป็นเด็กหญิงหนึ่งในนั้นที่มักจะถูกพวกหล่อนรังแกอยู่เป็นประจำ อาจเป็นเพราะว่ามิรินเธอมีนิสัยชอบเก็บตัว ไม่มีเพื่อน ชอบอยู่คนเดียว และมีบุคลิกดูอ่อนแอน่าแกล้ง เธอเลยตกเป็นเหยื่อของคนพวกนั้นได้อย่างง่ายดาย แม้กระทั่งเพื่อนร่วมชั้นเรียนเดียวกันกับเธอเอง ก็มักจะหาเรื่องมากลั่นแกล้งเธออยู่เสมอ
นี่นี่เรามาทำคอนเทนต์แกล้งยายมิรินกันดีกว่า
เอาสิ เอาสิ ว่าแผนการของเธอมาได้เลย หืม
รีบถ่ายคลิปเร็วเข้าพวกเรา
ว้ายมีคนกลัวจิ้งจกด้วยแหละ ตลกชะมัดเลยอ่ะ <laughs> มิรินเธอได้แต่มองคนพวกนั้นหัวเราะเธอเหมือนกับว่าเธอเป็นตัวตลก เธอได้แต่นั่งก้มหน้ายอมรับชะตากรรมที่เกิดขึ้น เพราะเธอไม่อยากจะมีเรื่องกับใคร หนูกลับมาแล้วค่ะแม่ วันนี้กลับมาช้ากว่าปกตินะมิริน หนูเล่นกับเพื่อนๆเพลินไปหน่อยนะคะ มิรินแสร้งยิ้มและตอบกลับแม่ของเธอไปทั้งๆที่เธอเพิ่งจะถูกแกล้งมา
มากินข้าวนะมิริน
ค่ะแม่ หืม ตุ๊กตาเพื่อนสุ่มงั้นหรอ มิรินกดคลิกเข้าไปยังเว็บไซต์ที่โพสต์ขายตุ๊กตาเพื่อนสุ่ม โดยมีข้อความระบุกำกับไว้ว่า หากคุณกำลังมองหาเพื่อนคู่ใจ ที่สามารถไปไหนมาไหนกับคุณได้ทุกที่ โดยเพื่อนคนนี้สามารถเป็นได้ทั้งเพื่อนคุย เพื่อนเล่น และเพื่อนตายของคุณได้ กดสั่งซื้อได้ที่นี่ มิรินเธอคิดว่ามันดูไร้สาระ แต่มือของเธอก็กดพลาดไปโดนที่ช่องรีวิวสินค้า เธอจึงลองเลื่อนอ่านดู ซึ่งรีวิวโดยรวมให้ความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า ตุ๊กตานี่มันสามารถเป็นเพื่อนกับเราได้จริงๆ มิรินที่เริ่มคล้อยตามความคิดเห็นเหล่านั้น เธอจึงตัดสินใจสั่งซื้อตุ๊กตาเพื่อนสุ่มมาในราคาที่ค่อนข้างแพง ลองดูละกัน ถ้าฉันมีเพื่อน ฉันอาจจะไม่โดนแกล้งอีกก็ได้
มีพัสดุมาส่งครับ
ยายมิรินมารับพัสดุให้เจ๊หน่อย
อ้าว คนส่งหายไปไหนแล้ว เร็วจัง มิรินเธอมองดูกล่องพัสดุที่ถูกวางไว้ที่พื้น เธอหยิบขึ้นมาดูและพบว่าชื่อผู้รับพัสดุเป็นชื่อของเธอ ร้านจัดส่งเร็วดีแฮะ เพิ่งจะกดสั่งไปเมื่อคืนเอง มิรินไม่รอช้า เธอรีบนำกล่องพัสดุมาแกะดู ภายในกล่องมีกล่องเล็กๆซ่อนอยู่อีกหนึ่งกล่องที่ถูกตกแต่งด้วยโบอย่างสวยงาม และข้างๆกันก็มีใบกระดาษที่ถูกพับอยู่ มิรินเธอหยิบกระดาษพับขึ้นมาคลี่ออกดู โดยเนื้อความที่ถูกเขียนไว้เป็นวิธีการใช้งานตุ๊กตาเพื่อนสุ่ม เมื่อคุณได้รับตุ๊กตาเพื่อนสุ่มแล้ว ให้คุณปฏิบัติตามคำแนะนำของเรา ดังนี้ 1. ให้คุณเลือกตุ๊กตาหนึ่งตัวที่คุณชอบ 2. นำตุ๊กตาตัวนี้มอบให้กับเพื่อนที่คุณรักมากที่สุด รักมากและอยากให้เขาอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต โดยใช้วิธีไหนก็ได้ แต่อย่าให้เพื่อนของคุณรู้ 3. เมื่อคุณมอบตุ๊กตาสำเร็จแล้ว ให้รีบกลับมาทำพิธีส่งมอบวิญญาณเพื่อนรัก โดยใช้ธูปหนึ่งดอก ปักลงบนกระถาง และนำไปตั้งหน้ากระจก ในระหว่างนี้ให้คุณนั่งพนมมืออยู่หน้ากระจก จนกว่าธูปจะหมดดอก และห้ามลุกไปไหนโดยเด็ดขาด ไม่ว่าคุณจะเห็นอะไรและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้คุณรับรู้ไว้ว่าคำขอของคุณสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เมื่อมิรินอ่านจบ เธอก็หยิบกล่องเล็กอีกกล่องขึ้นมาแกะออก ด้านในกล่องมีตุ๊กตารูปร่างประหลาดๆอยู่3ตัว โดยที่แต่ละตัวจะมีโบติดอยู่ มิรินเธอแอบผิดหวังเล็กน้อยกับสิ่งที่ได้มา เธอคิดว่าเธอจะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่เหมือนกับในรูปที่ใช้โฆษณาซะอีก มิรินเธอนำตุ๊กตา3ตัวออกมาจากกล่อง และนำไปเก็บซ่อนไว้ในห้องของเธอ เพื่อซ่อนให้พ้นจากสายตาของแม่ บ้านนี้เขาใช้แอร์ยี่ห้ออะไรอะเจ๊ หนาวจังเลยอะ ฉันชื่อซูซี่อะ จะไม่หนาวได้ยังไง ตอนตายเธอถูกรถชนตกน้ำตายไม่ใช่หรือไง <laughs> จริงด้วยแฮะ ลืมไปเลยว่าตายแล้ว ตกน้ำตายด้วยอ่ะ นี่เจซูซี่ เมื่อไหร่เราจะได้ไปเกิดสักที ย้ายบ้านมาเป็น10หลังแล้วเนี่ย ยังไม่มีใครมาเป็นตัวตายตัวแทนของเราเลยอ่ะ ทนหน่อยนะ สักวันมันจะต้องมีวันที่เป็นของเรา ประโยคนี้อีกแล้วอ่ะ รุ่งเช้า มิรินเธอรีบตื่นแต่เช้าเพื่อมุ่งหน้าไปที่โรงเรียน ลองเอาตัวนี้ไปดูก็แล้วกัน เมื่อเธอไปถึงเธอก็เจอส้มเช้งที่กำลังนั่งจับกลุ่มคุยกับเพื่อนสนิทของเธออีก2คน ซึ่งเธอเลือกไว้แล้วว่าเธออยากเป็นเพื่อนกับส้มเช้งนี่แหละ เธอจะได้แกล้งส้มเช้งคืนบ้าง มิรินเธอรอเวลาสักพัก ก่อนจะสบโอกาสที่ส้มเช้งเดินออกไป เธอรีบตรงไปที่โต๊ะของส้มเช้ง เธอรีบเปิดกระเป๋าและหย่อนตุ๊กตาลงไป ก่อนจะรีบปิดและเดินกลับมานั่งที่โต๊ะโดยไม่ให้มีพิรุธ มิรินเธอแทบจะไม่มีสมาธิในการเรียน เพราะในหัวของเธอจดจ่ออยู่กับเรื่องของตุ๊กตา เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน เธอก็รีบมุ่งหน้ากลับบ้านอย่างรวดเร็ว กลับมาแล้ว
อ้าวยายมิริน วันนี้ไม่ไปเรียนพิเศษหรือไงฮะ
อาจารย์ติดประชุมน่ะ ขอตัวก่อนนะเจ๊ เมื่อมาถึงที่ห้อง เธอก็รีบจัดเตรียมข้าวของเพื่อทำพิธีกรรมตามที่เขียนไว้ในแผ่นกระดาษ เอาล่ะ ต่อไปฉันก็แค่ต้องนั่งอยู่เฉยๆรอจนกว่าธูปจะหมดดอกสินะ มิรินเธอนั่งอยู่สักพัก ก็มีภาพปรากฏขึ้นบนบานกระจก เป็นภาพของเธอที่กำลังยืนมองส้มเช้ง ที่กำลังคุยกันอย่างสนุกสนานกับเพื่อนสนิทสองคน ก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงความคิดของตัวเอง ทำไมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นกับยายส้มเช้งเลยอะ หรือว่าฉันทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่านะ อยู่ๆภาพก็ตัดไปที่ส้มเช้งที่กำลังเดินขึ้นบันไดเหมือนคนไร้สติ ตรงหน้าของเธอมีวิญญาณผีสาวที่ตัวขาดครึ่ง แต่มีใบหน้าคล้ายกันกับเธอ คอยกระซิบบอกส้มเช้งว่าให้เดินไปข้างหน้า ใช่ เดินไปข้างหน้าอีก ใช่แล้ว เปิดประตูออกไปเลย เดินออกไปเลยส้มเช้ง เธอทำได้ดีมาก ใช่แล้วส้มเช้ง อีกไม่นานคำขอของฉันก็จะสำเร็จแล้ว เร็วๆสิส้มเช้ง เธอรออะไรล่ะ ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว เดินต่อไปอีกนิด อะไรกัน นี่มันอะไรกันน่ะ มิรินทำได้เพียงนั่งตาเบิกโพลง ตัวชา เธอตกใจสุดขีดกับภาพที่ปรากฏขึ้นบนบานกระจก ก่อนจะมีเสียงเย็นๆพูดขึ้นมาว่า คำขอของเธอ เป็นจริงแล้วนะ มิริน